คำมั่นสัญญาก่อนดูเลขเด็ด ใครดูจนจบคลิปขอให้ผู้นั้นถูกหวย มีโชค มีลาภสาธุ หากใครดูไม่จบคลิปไม่ถูกหวยไม่รู้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่องแนนนี่จัดให้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนก็จะมาจัด 3 ตัวตรงๆให้เพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่แนนจะมอบให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแนนจะย้อนแค่งวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ ตามสูตรเนี่ย เดี๋ยวดูนะคะว่ามันตรงไหมนะคะ แล้วก็จะหางวดวันที่ 1 ตุลาคมให้ เดี๋ยวมาเริ่มจัดกันเลยค่ะไปเดี๋ยวแนนจะเอางวดวันที่ 1 กันยายน 63 ตั้งนะคะ คิด 3 ตัวตรง งวดวันที่ 1 กันยายน 63 เลขที่ออก 9 9 9 9 9 7 เลขนี้นะคะ ชอบสูตรนี้ก็สามารถตามกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดถูกใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่แนนจัดให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รอดูนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยแนนจะจัดเลขเด็ดอะไรมาให้อีกนะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย